เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะ ต้นคลิปให้ดูว่าเสียเช็คยังไงนะ นี่ค่ะ ตอนนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พันขดลวดแล้วนะ เห็นไหมคะว่ามันต้องไม่ขึ้นกันนะ เข็มไม่กระดิกเลย ใช้มิเตอร์เข็มผ่าน เดี๋ยวจะไปเช็คด้วยหลอดไฟให้ดูนะคะ เหมือนที่ทำไปตอนต้นคลิปเนาะ
ตรงนี้ก็คือเช็คสองเส้นนะ
เช็คสองเส้นนะคะ
สองเส้นก็คือ นะครับ ไม่ติดนะครับ
เห็นไหมคะ
ไม่ติดนะครับ โอเค
ปลั๊ก3ปลั๊กที่ถืออยู่ต้องหลอดไฟต้องไม่ติดนะ ไม่ติดนะคะ เห็นไหมคะ
แต่สามเส้นนี้จะขึ้นกันนะครับ
แต่ถ้าเป็นพอเป็น3เส้นเขาจะขึ้นกันนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสาย รวมใช่ไหมคะ
ก็เป็นวงจรนะ วงจรสามวงจรนะครับ โอเค
เป็นวงจร3วงจรนะคะ จะต้องขึ้นกันนะ แต่เขาจะไม่ช็อตลงกาวนะคะ แล้วก็ จะไม่ช็อตข้ามเฟสนะคะเรียบร้อย
นะครับ แบบนี้ก็คือวงจรนะครับ
นี่คือวงจรทั้งหมดนะคะ นี่แยกคือ1วงจรให้ดูเนาะ
คือหนึ่งวงจรพันแบบนี้นะครับ
แล้วข้างบนคือวิธีพันเลยนะคะ นี่นะ เรียบร้อยค่ะสำหรับคอยมัดไฟคาวาซากิ W250 พร้อมส่งจ้า เรียบร้อยใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ไปเยอะๆนะคะ คลิปนี้มีประโยชน์มากๆค่ะ กับคนที่อยากเช็คคอยมัดไฟนะคะ แล้วไม่รู้จะเช็คยังไงนะคะ บางคนถอดออกมาส่งมามันไม่ได้เสียเลยนะคะ ไม่ได้เป็นที่มัดไฟนะ เช็คตามคลิปนี้ได้เลยนะ ถ้าเช็คแล้วมันเหมือนในคลิปนี้นะคะ ตัวที่ใช้ได้คือตัวนี้นะคะ ต้นคลิปคือคอยมัดไฟเสียไหม้นะคะช็อตนะ ส่วนตัวนี้คือใช้ได้นะคะ ถ้าเช็คแล้ว ขึ้นแบบตัวนี้ก็คือใช้ได้นะคะ ไม่ต้องซ่อมนะ ไปไล่จุดอื่นนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลย มีประโยชน์มากๆ ใครอยากได้ความรู้ดีๆ ก็กดติดตามช่องเมียช่างไว้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ